คือขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับแอดปันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะกับช่องปันปั่นสล็อตนะครับผมก็ วันนี้เราเอาทุนมา59 บาทนะครับผมเนาะกับสล็อตน้องเสืออ้วนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาที่เทอร์โบก่อนเลยอันดับแรก โอเค ปรับไม้เอาเป็น6 บาท ไปทีละ10 รอบนะครับผมแล้วก็ค่อยยาว30 รอบรัวๆมา10 ไม้แรกซองก็แจกแล้วนะเข้าส้มด้วย ถือว่าเวลามาดีนะ ปกติไม่เข้าไวขนาดนี้ไม่รู้ว่าฟุกหรือว่าเข้าดีจริงๆนะก็ไม่แน่ใจก็ต้องมาลองวัดกันเอาแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นรอบที่4ของผมนะครับผมเนาะเป็นการฝากเล่นรอบที่4เล่นไปแล้ว3รอบเสียไป2ได้มา1ก็คือได้มารอบที่3โอเค เดี๋ยวเราปรับไม้เอาเป็น10 บาทแล้วกัน ไป30 รอบยาวๆเลย รอบแรกเสีย รอบ2ก็เสียแต่ว่าได้รอบ3ไงแต่ว่ามันค่อนข้างกินเวลานานเนาะก็อ่ะแจกซองนะผมก็เหมือนว่ารอบ3มันตอนแรกปั่นแรกๆช่วงต้นเกมมันรู้สึกว่ามันเข้ายากเหมือนกันนะ มันได้มาพุ่งเสร็จปุ๊บแล้วสักพักนึงก็ลดลงไปคืนเนาะแล้วก็มาได้อีกมันเหมือนว่ามันถ้าพูดง่ายๆคือตีความว่าแบบเหมือนมันเข้าดีช่วงสุดท้ายอ่ะแต่ว่ามันก็ได้ทุนนะแต่ว่ามันก็นาน ประมาณ 2,000 กินเวลาไปเกือบ17 17 18ประมาณเนี้ย ไป30 รอบ มันก็เลยเหมือนแบบมันเพิ่งมาแจกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็เลยถอนแล้วก็ฝากใหม่นะ แล้วก็เร่งเลยช่วงนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะได้หรือจะเสียนะถ้าเสียก็อาจจะแบบรออีกทีช่วง หัวค่ำเลยแล้วค่อยปั่นเนาะ เพราะว่าแบบมันต้องเป็นช่วงแล้วแหละแรกๆเหมือนจะมา อาจจะแจกน้อยก็ได้แต่ไม่ได้แจกเยอะแต่ก็แจกให้ได้อะไรประมาณเนี้ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะไม่มีอะไรแน่นอนนะ วายมา ก็ต้องมาดูว่าเราจะใช้ทุนโอ้โห ส้มมาไม่รู้เราใช้ทุนเท่าไหร่ในการเล่นเหมือนกัน เราพกมา59อ่ะโอเคส้มนะผมตามสไตล์ปันมันจะฝากมา59พอเสียเสร็จก็ฝาก59ก็คือเราก็เอาคอนเทนต์ไปด้วยไงปั่นไปด้วยเอาคอนเทนต์ไปด้วยเนาะ โอเคได้มา600นะครับผม โอเคแต่เราปรับไม้แล้วกันเนาะ900ไป40เลย โอเคไป30 รอบ เกือบ 1,000 ละ อีกแค่100เดียว แค่ปั่นขึ้น40ไปเลย เรียบร้อยส้มมาเข้าดีจัดนะ ได้ซองนะครับผมเป็นส้มอีก2ตัว โอเคถ้าเหลือ2ตัวไม่ค่อยลุ้นมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเป็นก้อนทองก็จะลุ้นเป็นพิเศษหน่อย กับ หยกอะไรเงี้ย ซองด้วย <laughs> สรุปแม่งลุ้นหมดอะ <laughs> โอเคได้มา 1,200 นะครับผม เดี๋ยวปรับไม้แล้วกันเนาะเป็น80เลย โอเค ไปทีละ30 รอบเหมือนเดิม อาจจะมีเหนื่อยๆนะ <laughs> โอเคได้2นะครับผม โอเคก้อนทองไหลมานะ ไม่ใช่หรอกผมเหนื่อย <laughs> ผมเหนื่อย เหมือนพูดไป3รอบแล้วแบบไม่ได้ใช้อ่ะไป100ไป30รอบนะครับผม เล่นไปพูดไปเล่นไปพูดไป3อัน3รอบ ตามจำนวนที่เราฝากไปเลยว่าเราฝากกี่รอบเราพูดไปประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้กันเพราะว่าเสีย มันไม่แน่นอนอยู่แล้วเราไม่สามารถบอกได้เต็มปากเว้ยว่าเราจะได้ 100% คิดออกปะ คือมันยาก ได้ทุนน้อยด้วยผมว่าต่อให้เป็นเซียนเก่งขนาดไหนอะถ้าไม่ฟุกจริงอะโชคไม่หลดทับจริงๆคือยังไงก็ไม่ได้วะ วายมาแต่ผมก็แบบบอกไปตามความจริงเลยบางคนอาจจะกักไว้แต่ผมไม่ได้กักผมบอกไปเลยเสียก็เสียได้ก็ได้นะ2 1โอเค ไป30เอาให้มัน พุ่งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเร่ง อีกทีนึงก็น่าจะประมาณ 5,000 6,000 ประมาณเนี้ยนะเท่าที่ตีไว้นะขึ้น200แล้วก็ขึ้นไป 10,000 เลยไอ้ขึ้นไป400เลย400ก็รอถึง 10,000 โอเคประทัดมานะ มาไหมวายมา13รอบโอเคก้อนทองมา 2,000 นะ ใช่แหละ 2,000 นะโอเค 2,700 ส้มมา วายมาโอ้โหเงียบ ทับอีกสักรอบดิ คูณ10ไหลมาไปจบๆเนี่ยพอมันจะไหลคูณ10ลงไม้100ให้ถึง 10,000 เนี่ยก็ยาก ไป30รอบแต่ถ้ามันไหลขึ้นจริงๆพอมันขึ้นถึงแตะ 10,000 ใช่ไหมลงไม้400ไม่รู้ว่าคูณ10จะไหลตกมาอีกหรือเปล่านะ มัน เขาเรียกว่าอะไรมัน ก็บวมตั้งแต่อยู่ตรงเนี้ย ใช้3ถูกว่ะ วายมานะ ก็ต้องรู้ว่ามันจะขึ้นถึง 10,000 เพราะอะไรนะอย่างแรกเลยเราต้องดูหน้าหลายอย่างมากๆนะตรงๆเราต้องมาดูว่าแบบมันขึ้นถึง 10,000 เพราะอะไรถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นไม้400อ่ะ เราเปลี่ยนไปมันจะคุ้มไหมถ้าแบบว่าคูณ10เพิ่งไหลตกมันอาจจะไม่ได้ไหลตกทีอะแต่ว่าก็ต้องดูว่ามันแตกดีหรือเปล่าโอเค ก็ทองมานะถ้ามันแตกดีมันก็ยังสามารถพยุงด้วยการแตกธรรมดาได้อะ2 1โอ้โห ชิบหาย ไปต่อแล้วกัน 30 รอบแม่งยากจัด ดูดิจะถึงเพราะอะไร เพราะว่ามันแตกธรรมดาหรือว่าเพราะคูณ10จะลง หรือเพราะก้อนทองกันแน่ อ่ะ นาน โอ้โห ชิบหายละ เรียบร้อยไวละ เน็ตผมค่อนข้างมีปัญหานะเพราะว่าผมใช้เน็ตโทรศัพท์เล่นเนาะ10 รอบ 8 รอบ 7 รอบมาแจกซอง ได้ส้ม ไม่น่าถึงว่ะ แต่ถ้ามีวายชนวายแซมเข้ามาไม่แน่ โอ้โหอีกตัวเดียว มาเข้าอยู่นะ300 3,000เป็น 4,000 แล้ว สงสัยจะได้ปรับเล่นไม้200มั้งเนี่ย โอเค ไป30 รอบนะ ดูก่อนถ้ามันพุ่งไม่ถึง 10,000 อ่ะแล้วถ้ามันถึง 4-5,000 ผมจะอาจจะลงไม้200เรียบร้อยส้มมา ไม่น่าพ้นไม้200แต่ถ้าวายชนวายก็ไม่แน่ แต่คงไม่ชนแล้วแหละแม่งส้มแตกดักหลังหมดขนาดนี้ เรียบร้อยมา 3,000 6,000 6,600 นะ โหยนึกว่าจะได้พุ่งไม้400แบบ แตกเข้าซองเข้า หยกอะไรเงี้ย โอเค ปรับไม้แล้วกันเป็น200นี่แหละ ไป30 รอบ ถ้าเกิดว่าพุ่งถึง 10,000 นึงก็400ยาวไปเลย แต่ว่ามันก็คงค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่ามันพุ่งไปแล้วก็ไม่แน่อาจจะไม่ออกคูณ10อีกก็ได้15 รอบนะ ที่2มาคูณ10อุ้ยไหลเข้ามา 10,000 เฮ้ยเหี้ย ไวจังวะ อยู่ดีจะเข้าก็เข้าเนี่ยนะ เสือยังไม่ทันแจกซองเลย โอเคได้มา 10,000 นะ ปรับไม้เลยอย่างนี้นะเอาเป็น400แล้วกันนะครับผม โอเค ไป30 รอบ จริงๆ 10,000 ลง400เมื่อกี้ก็เกือบ 20,000 ก็ลงประมาณสัก เท่าไหร่ดีอะ500 600ก็ได้มั้ง แต่ว่าที่เราลง400เพราะว่าเราเอาชัวร์ไงเพราะคูณ10มันเพิ่งออกมาตอนที่เราพุ่งไม้อะแล้วเราได้ขยับมาไม้400เนาะไม่แน่มันอาจจะไม่ออกอีกก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน ก็ค่อยๆยื้อเอาไว้ดีกว่า โอเคก้อนทองเข้านะ 8,000 แน่นอนนะไม้400อร่อยหลอมๆ ไปเลย ไหลยาวๆมาก้อนทองอีกแล้ว 8,000 เชี่ย เอาว่ะรอบนี้ได้ว่ะ เราได้เยอะด้วยนะ 4 3 เท่ากับว่าถ้าเราได้รอบนี้เท่ากับว่าเราเสียไป2รอบได้มา2รอบเนาะแต่ว่าทุกรอบก็59 บาทไงก็ถือว่าคุ้ม ไป 800 ไป30 รอบตอนแรกก้ำกึ่งอยู่ว่าจะเอาเท่าไหร่ดีหรือว่าจะเอา600ดี แต่ว่าก็ลองวัดใจดูถ้าเกิดว่าเวลาเข้าดีแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าหน้าธรรมดาก็แตกดีเนาะ โอเคส้มมานะ เหลือ19 รอบก้อนทองมาโคตรดี ไอ้เหี้ย 16,000ของจริง 35,000 นะ วายมา โอ้โห ของงามๆหน่อยแล้ว คูณ10ไหลตกมาจบๆไป โอเคบรรทัดเข้านะ ไม่โดดนะ3รอบแจกซองไหม ไม่แจก โอเค โอ้โห ไม่แจกว่ะขี้เกียจดันต่อแล้วนะ เอาเข้านี้แล้วกันนะครับผมก็ถือว่าได้ทุนเนาะก็ฝากไม่กี่บาทเนาะประมาณ4รอบ รอบ3ได้หลักพัน ก็ไม่ได้ก็ถือว่าเยอะนะถ้าในจำนวนหลักสิบเนาะแต่ว่า ผมอยากได้แบบถึงหมื่นไงเพราะว่า เอาให้มันแตกต่างอะแตกต่างแต่ว่าอาจจะฝากหลายรอบหน่อยก็แต่ก็ไม่ได้มากเท่ารอบเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานมากกว่านี้นะ ก็เท่านี้ละกันนะครับผมเนาะ ก็ถ้าหากใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะครับผมเนาะส่วนตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละเหนื่อยนะครับผมไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย